ตำนานเซนเซย่าตอน Phoenix Ikki ผู้พ่ายแพ้แต่ชนะ ครั้งแรกที่ Phoenix Ikki เปิดตัวเนี่ยเขามีอายุได้ สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งแอนโดรเมดาชุนน้องชายของเขาเนี่ยก็มีอายุ สิบสาม ปี อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะอายุห่างกัน สอง ปีเท่านั้นเอง และอิคิเนี่ยเป็นคนสัญชาติญี่ปุ่น เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ตกอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ แต่ชุดคลอสประจำตัวของเขาคือฟีนิกซ์นกไฟอมตะ ก็จะเป็นชุดระดับบรอนซ์เซนที่ความโหดน่าจะอยู่ในระดับโกเลยก็ว่าได้นะน่าอาจจะเพราะว่าฟีนิกซ์มันไม่ได้อยู่ใน สิบสอง ราศีไง และมันก็ไม่ได้ชุดสีเงินด้วย ก็เลยต้องจัดให้เป็นบรอนซ์คลอสไปอะนะ Phoenix Ikki เปิดตัวมาอย่างโหดในตอนศึกกาแล็กเซียนวอร์นะครับ มาชิงชุดโกคลอสซาจิทาเรียสของปลอม แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้นะว่ามันของปลอมก็เลยแย่งกันใหญ่เลย พวกเซย่าตามอิคิไปเพื่อแย่งชิงชุดคลอสกลับคืนมา ซึ่งในศึกครั้งนี้เนี่ยถ้าจะดูกันจริงๆแล้ว ไม่มีใครสู้อิคิได้เลยนะครับ ที่เซย่าสามารถเอาชนะได้ก็เพราะว่ารวมพลังจากชิริวเฮียวกะแล้วก็ชุน อิคิก็เลยต้องพ่ายแพ้ไปนะครับ แต่ความพ่ายแพ้ของอิคิก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะของเหล่าเซนต์เมื่อพูดอย่างนี้หลายๆคนก็อาจจะงงนะครับพ่ายแพ้แต่ชนะอะไรวะ เพราะถ้าลองสังเกตจริงๆแล้วเนี่ยการต่อสู้ของอิคิก็มีหลายครั้งนะครับที่เขาไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะแต่ก็ส่งผลให้ทีมงานและพวกพ้องสามารถชนะศึกครั้งนั้นๆได้ ดูอย่างตอนศึก สิบสอง ปราสาทนะครับ พวกของชุนเนี่ยบุกทะลวงมาจนถึงปราสาทที่ หก ของเวอร์โกชากะ ก็ไม่มีใครสามารถผ่านบุรุษผู้ใกล้เคียงพระเจ้าคนนี้ไปได้ครับ และพอพวกน้องๆสู้ไม่ได้ อิคิก็เลยออกโรงมาช่วย สละชีพเผาผลาญคอสโม แล้วก็พาเวอร์โกชากะไปอีกมิติหนึ่งเพื่อเปิดทางให้พวกเซย่าผ่านปราสาทที่ หก ไปได้ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วอิคิไม่สามารถทำอะไรชากะได้เลยนะครับ ชากะมาเฉลยให้ฟังว่าเฉพาะตัวเขาเองเนี่ยสามารถวาร์ปกลับมาได้สบายๆนะ แต่ถ้าจะช่วยพาอิคิกลับมาด้วยเนี่ยก็เลยต้องพึ่งพลังของมูให้ช่วยพากลับมาครับ นั่นเท่ากับว่าอิคิแทบจะทำอะไรเวอร์โกชากะไม่ได้เลยนะเนี่ย แต่ถึงยังไงก็บรรลุเป้าหมายที่จะช่วยเปิดทางให้น้องๆสามารถผ่านปราสาทสุดโหดนี้ไปได้นะครับ และที่ห้องของเคียวโก อิคิก็มาช่วยเซย่าสู้กับเจมินี่ซากะอีกซึ่งไอ้ซากะเนี่ยมันก็โหดมากนะ เอาจริงๆแล้วอิคิก็ไม่สามารถสู้ได้เลยครับ แต่ก็ช่วยทวงเวลาสร้างโอกาสให้เซย่าฮึดสู้อีกครั้ง สรุปว่าในศึก สิบสอง ปราสาทเนี่ยอิคิไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยครับ แต่ก็มีส่วนสำคัญมากนะครับที่ทำให้ทีมชนะศึกในครั้งนี้ เชื่อว่าถ้าไม่มีอิคิเนี่ยก็น่าจะตายกันหมดนะครับ รวมถึงคุณหนูซาโอริด้วย และที่ศึกโพไซดอน อิคิก็ต้องมาเจอกับตัวโหดอีกแล้ว นั่นก็คือซีดราก้อนคานอน และถ้าดูจากฝีมือแล้วเนี่ยอิคคิก็ไม่สามารถสู้กับคานอนได้อีกแล้วครับถ้าวัดกันที่พลังเนี่ยยังไงก็ไม่ชนะนะแต่ก็สามารถใช้หมัดมายาฟีนิกซ์เปิดโปงแผนชั่วของคานอนได้สำเร็จไอหมัดมายาฟีนิกซ์เนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายหลอนนะครับจนสุดท้ายคานอนก็เผยความในใจออกมาจนหมดสิ้นและไซเรนโซเรนมาริเนอร์ตัวโหดก็ดันมาได้ยินพอดีนั่นก็เท่ากับว่าแผนการที่คานอนหวังจะหลอกใช้เทพโพไซดอนเนี่ยเป็นอันต้องล้มเหลวไม่เป็นท่า ซึ่งงานนี้เนี่ยถ้าไม่มีอิคคิเท่ากับว่าฝั่งโพไซดอนจะเหลือสองมาริเนอร์ตัวโหดนั่นก็คือคานอนและก็โซเรนถ้าสองคนนี้ไปช่วยโพไซดอนสู้เนี่ยพวกเซย่าก็น่าจะแย่เหมือนกันนะครับเผลอๆอาจจะช่วยซาโอริไม่ทันก็ได้นะและที่ศึกสุดท้ายกับเทพฮาเดสณเอลิเชียนเริ่มต้นเนี่ยการปะทะกับเทพธานาทอสการโจมตีของเทพเนี่ยก็ทำให้ชุดโกคลอสแตกกระจุยไปเลยนะครับหลังจากนั้นพวกเซย่าก็ได้อัปเกรดชุดคลอสให้กลายเป็นก็อดคลอสกันหมดเลยเหลือเพียงแค่คลอสฟีนิกซ์ของอิคิคนเดียวที่ไม่ได้เคยอาบเลือดของอาเทนานะครับนี่แหละผลของการไม่ชอบรวมกลุ่มก็เลยไม่ได้ของดีกับเขาอะนะแต่สุดท้ายอิคิก็ได้ไปสัมผัสเลือดของอาเทนาตรงที่คนโทคุมขังเลยครับชุดคลอสฟีนิกซ์จึงได้อัปเกรดเป็นก็อดคลอสแล้วก็มีส่วนสำคัญในการช่วยอาเทนาให้สามารถเอาชนะฮาเดสได้สำเร็จ ซึ่งถ้าว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยตลอดทั้งเรื่องเลยอิคิก็ต้องมาเจอกับศัตรูตัวโหดทุกครั้งนะการเก็บแต้มชนะเลยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีศัตรูหลายตัวนะครับที่มาให้อิคิได้โชว์ฝีมือนะท่าไม้ตายโฮโยคุเทนโชก็จัดว่าเป็นท่าไม้ตายที่โหดมาก และนี่ก็คือเรื่องราวของ Phoenix Ikki ผู้ที่อาจจะพ่ายแพ้แต่ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมเป็นฝ่ายชนะบางทีสังคมเราก็ต้องการคนแบบนี้นะเป็นไงครับเพื่อนๆชอบอิคิเวอร์ชั่นไหนเอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนดูอนิเมะอ่านมังงะให้สนุกสวัสดีครับ